สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการทดลองที่ ห้า เรื่องฟังก์ชันครับ ในการทดลองแรกจะเป็นการศึกษาวิธีการใช้งานของฟังก์ชัน โดย debug step into ครับ โดยให้สังเกตว่าเมื่อมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน โปรแกรมจะกระโดดไปทำงานที่ฟังก์ชันที่เรียก และจะกลับมายังฟังก์ชัน main หลังจากที่ทำงานที่ฟังก์ชันนั้นเรียบร้อยแล้ว โดยจะกลับมาที่คำสั่งถัดไป จากคำสั่งที่เรียกใช้งานฟังก์ชันครับ ใช้งานคำถามแรกนะครับ set breakpoint ไว้ที่บรรทัดที่ ห้า แล้วรันโปรแกรมแบบ Single Step จนกระทั่งถึงบรรทัดที่ สิบ สังเกตผลว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อผ่านบรรทัดที่ สิบ พบว่า Compiler ไปทำงานคำสั่งที่บรรทัดใดทำไมถึงไปไม่ถึงบรรทัดดังกล่าว ก็คือเมื่อโปรแกรมทำงานถึงบรรทัดที่ สิบ นะครับ จะเป็นส่วน getfx first โปรแกรมก็จะกระโดดไปทำงานที่บรรทัดที่ สิบหก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของฟังก์ชัน getfx เพราะมีการเรียกใช้ฟังก์ชันนั้นอยู่ครับ ก็ต่อมารันโปรแกรมแบบ Single Step ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงบรรทัดที่ สิบเอ็ด หยุดสังเกต ผลบันทึกว่าก่อนที่คอมไพเลอร์จะมาทำคำสั่งที่บรรทัดที่ สิบเอ็ด คอมไพเลอร์ทำคำสั่งที่บรรทัดใดและหลังจากทำงานที่บรรทัดดังกล่าว แล้วทำไมจึงไปทำงานที่บรรทัดที่ สิบเอ็ด ก็คือเมื่อรันโปรแกรมแบบ Single Step ถึงบรรทัดที่ สิบ นะครับ getfx first นี้โปรแกรมจะกระโดดไปทำงานในฟังก์ชันของ getfx ที่บรรทัดที่ สิบหก ถ้า first มากกว่า ศูนย์ โปรแกรมจะทำงานบรรทัดที่ สิบเก้า ครับ แต่ถ้า first น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ โปรแกรมจะทำงานที่บรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเมื่อฟังก์ชันทำงานเสร็จแล้ว ถึงบรรทัดที่ ยี่สิบสอง โปรแกรมก็จะ return กลับมายังฟังก์ชัน main และไปทำงานต่อที่บรรทัดที่ สิบเอ็ด ครับ ข้อต่อมานะครับ รันโปรแกรมแบบ Single Step จนกระทั่งถึงบรรทัดที่ สิบสาม สังเกตผลว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อผ่านบรรทัดที่ สิบสาม แล้วคอมไพเลอร์ไปทำคำสั่งที่บรรทัดใดทำไม จึงไปที่บรรทัดดังกล่าว เปรียบเทียบผลและคำสั่งในโปรแกรมกับผลและคำสั่งในการทดลองข้อที่ สอง เมื่อรันโปรแกรมแบบ Single Step ถึงบรรทัดที่ สิบสาม แล้วนะครับ ก็คือส่วน getfx second โปรแกรมจะกระโดดไปทำงานในฟังก์ชัน getfx ที่บรรทัดที่ สิบหก ถ้า second มากกว่า ศูนย์ โปรแกรมจะไปทำงานที่บรรทัดที่ สิบเก้า แต่ถ้า second น้อยกว่า ศูนย์ หรือเท่ากับ ศูนย์ โปรแกรมจะไปทำงานที่บรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเมื่อจบการทำงานของฟังก์ชันที่บรรทัดที่ ยี่สิบสอง โปรแกรมจะ return กลับมายัง main ที่คำสั่งถัดไปของบรรทัดที่ สิบสาม ก็คือบรรทัดที่ สิบสี่ จะสิ้นสุด main เปรียบเทียบกับข้อที่ สอง ในข้อที่ สอง นี้ บรรทัดที่ สิบ getfx first เมื่อฟังก์ชันทำงานเสร็จโปรแกรม return กลับมาที่บรรทัดที่ สิบเอ็ด แต่ในข้อนี้บรรทัดที่ สิบสาม getfx second ฟังก์ชันทำงานเสร็จ โปรแกรมจะ return กลับมาที่บรรทัดที่ สิบสี่ ซึ่งเป็นการปิด main และจบการทำงานของโปรแกรม ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการใช้ฟังก์ชันมาตรฐานครับ ศึกษาต้นแบบของฟังก์ชัน size ต่อไปนี้ครับ แล้วสังเกตคำสั่งการเรียกใช้งานฟังก์ชันของโปรแกรม ให้ทดลองเปลี่ยนค่า argument ที่ให้กับฟังก์ชัน size สังเกตผลว่าได้ตามที่คาดไว้หรือไม่ เพราะอะไร ให้สังเกตว่าค่า argument ที่ให้กับฟังก์ชัน size เป็นค่าเรเดียนไม่ใช่องศา ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ไม่ตรงตามที่คาดไว้ เพราะถ้าเราคิดเป็นองศา ฟังก์ชัน size ในภาษา C จะรับค่า argument เป็นเรเดียนไม่ใช่องศา ดังนั้นต้องแปลงค่าจากองศาเป็นเรเดียนก่อนนำไปใช้ครับ เรื่องต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของชนิดของฟังก์ชันในโปรแกรมภาษา C ครับ ซึ่งรูปแบบของฟังก์ชันในภาษา C จะมีรูปแบบด้วยกัน สาม รูปแบบก็คือ ฟังก์ชันแบบไม่มีการรับค่า แบบมีการรับค่า แล้วก็แบบการส่งค่ากลับกลับครับ ฟังก์ชันแรกจะเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีการรับค่าและไม่มีการส่งค่ากลับนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ ให้สังเกตผลการทำงานของโปรแกรม ดูลำดับการพิมพ์ข้อความ เมื่อมีการเรียกใช้งานฟังก์ชัน จากตัวอย่างโปรแกรมนี้ ก็คือให้เขียนโปรแกรมหาค่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม โดยรับค่าด้านกว้างและด้านยาวจากผู้ใช้กำหนดให้ส่วนที่ใช้ในการคำนวณค่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมอยู่ในฟังก์ชัน area ก็จะได้เป็นโปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งเริ่มแรกจะเป็นการประกาศฟังก์ชันชื่อ area นะครับ ที่จะใช้รับค่าความกว้างและความยาว แล้วก็จะไม่มีค่าที่คืนกลับ ต่อมาก็จะประกาศเป็นตัวแปร w กับ l ใช้เก็บเป็นค่าความกว้างและความยาว จากนั้นก็มาแสดงข้อความ enter width นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้กรอกค่าความกว้างและก็ใช้ scanf อ่านค่า ที่ผู้ใช้กรอกแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร w ครับ แสดงข้อความ enter length ให้ผู้ใช้กรอกค่าความยาวและค่าที่กรอกไว้ในตัวแปร l ต่อมาก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน area ครับ โดยจะส่งค่าความกว้างและความยาวไปคำนวณพื้นที่ แล้วก็ return ศูนย์ แล้วก็ต่อมาจะเป็นส่วนของคำนวณพื้นที่จากสูตรนะครับ width คูณ length แล้วเก็บไว้ในตัวแปร area จากนั้นก็จะปริ้นผลออกมาทางหน้าจอครับ โดยแสดงทศนิยม สอง ตำแหน่ง ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันที่มีการรับค่าเข้า และมีการส่งค่ากลับนะครับ ถ้าทำการ add ตัวแปร a b x หนึ่ง และ x สอง จากนั้นรันโปรแกรมแบบ single step โดยสังเกตค่าตัวแปร x หนึ่ง x สอง ที่บรรทัดที่ แปด และตัวแปร a b หลัง compile ผ่านบรรทัดที่ แปด เปรียบเทียบค่าของ x หนึ่ง x สอง และ a b สังเกตว่าค่าของตัวแปร a และตัวแปร b ในฟังก์ชัน add value มาจากไหน ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง จะเป็นตัวแปรของ main a และ b จะเป็นตัวแปรภายในฟังก์ชัน add value ค่าของ a และ b จะได้มาจากค่าที่ส่งเป็น argument ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง ในขณะที่เรียกฟังก์ชันครับ ต่อมาให้สังเกตค่าตัวแปร a b หลัง compile ผ่านบรรทัดที่ เก้า ค่าตัวแปรอีกหนึ่งบรรทัดที่ สิบ เปรียบเทียบค่าของอีกหนึ่งและ a บวก b ก็คือ a และ b ในฟังก์ชันจะมาจาก argument ที่ส่งผลรวม a บวก b จะถูก return กลับมาที่ main และเก็บใน เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ ดังนั้นค่าของ เอ็กซ์ หนึ่ง ในบรรทัดที่ สิบ ก็จะเท่ากับผลรวมของ a บวก b ครับ ต่อมานะครับในส่วนสุดท้ายจะเป็นคำถามหลังผลการทดลองนะครับ จากโจทย์ก็คือให้เขียนโปรแกรมหาค่า fx โดยสมการ fx เป็นดังนี้นะครับ แล้วก็กำหนดให้ส่วนที่ใช้ในการคำนวณค่า f อยู่ในฟังก์ชัน fx กำหนดให้ส่วนที่รับค่าตัวแปร x จากคีย์บอร์ด และส่วนที่แสดงผลของค่า fx อยู่ในฟังก์ชัน main ห้ามใช้ตัวแปร global ในการโปรแกรมเด็ดขาดครับ นี่คือโปรแกรมที่เขียนไว้นะครับ ก็คือเริ่มจากประกาศฟังก์ชัน fx นะครับ ซึ่งจะรับค่า f จะรับค่า x แบบจำนวนเต็ม และส่งค่ากลับไปเป็นจำนวนเต็มครับ ต่อมาก็จะประกาศตัวแปร x ซึ่งจะเก็บค่าที่ผู้ใช้ป้อนแล้ว ก็ fx ซึ่งจะเก็บค่าผลลัพธ์ของฟังก์ชัน fx ครับ ต่อมาก็จะแสดงข้อความให้ผู้ใช้กรอกค่า x และก็ใช้ scanf รับค่าจากคีย์บอร์ด เก็บไว้ในตัวแปร x ต่อมาก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน getfx ครับ เพื่อคำนวณค่าของ fx แล้วเก็บผลลัพธ์ไว้ในตัวแปร x แล้วก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาทางหน้าจอครับ หลังจากนั้นก็ return ศูนย์ครับ ต่อมาก็จะเป็นเงื่อนไขของฟังก์ชัน getfx ซึ่งใช้คำนวณค่า fx ก็คือถ้า x น้อยกว่า ศูนย์ ก็จะ return เป็น x กำลังสองบวก สอง x บวก สาม ครับ ถ้า x เท่ากับ ศูนย์ ก็จะ return ศูนย์ เลยครับ แต่ถ้า x มากกว่า ศูนย์ ก็จะ return เป็น x ลบสองครับ ก็ต่อมานะครับ จงเขียนโปรแกรมหาค่า fx y โดยสมการ fx y เป็นดังนี้ครับ แล้วก็จะกำหนดให้ส่วนที่ใช้ในการคำนวณค่า fxy อยู่ในฟังก์ชัน fxy กำหนดให้ส่วนที่รับค่าตัวแปร x จากคีย์บอร์ด และส่วนที่แสดงผลลัพธ์ค่า fxy อยู่ในฟังก์ชัน main และห้ามใช้ตัวแปร global ในการโปรแกรมเด็ดขาด อันนี้ก็จะเป็นส่วนโปรแกรมที่เขียนไว้นะครับ ก็จะเริ่มจากการประกาศฟังก์ชัน getfxy ว่าจะรับค่า x และ y ชนิดเป็นเป็น int แล้วก็ส่งค่ากลับเป็น int ครับ และก็จะประกาศตัวแปร สาม ตัวสำหรับเก็บค่าของ xy และผลลัพธ์ fxy ครับ หลังจากนั้นแสดงข้อความให้ผู้ใช้กรอกค่า x และเก็บค่าที่กรอกไว้ในตัวแปร x ครับ ให้ผู้ใช้กรอกค่า y เช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นก็เรียกใช้ฟังก์ชัน getfxy โดยส่งค่า x และ y ไปคำนวณ แล้วก็เก็บผลลัพธ์ใน fxy แล้วก็จะแสดงผลลัพธ์ครับ ต่อมาในฟังก์ชัน getfxy ก็จะหาผลรวมของ x และ y แล้วก็เก็บในตัวแปร sum ครับ ถ้าผลรวมมากกว่า ศูนย์ ก็จะคืนค่าผลรวมกลับไป แต่ถ้าผลรวมเท่ากับผลรวมเท่ากับ ศูนย์ ก็ให้คืนค่า ศูนย์ ไปครับ ส่วนถ้าผลรวมติดลบหรือกรณีอื่น ๆ ก็จะให้คืนค่าเป็นลบ x บวก y ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการทดลองที่ ห้า เรื่องฟังก์ชันครับ